กิจกรรมนี้นะครับในกลุ่มนักเรียนจะมี บัตรคำที่เป็นโคลงสี่สุภาพในแต่ละกลุ่มจะมี2บท ให้นักเรียนแยกบทออกมาก่อนอันดับแรกบทที่1บทที่2ของโคลงสี่สุภาพนะครับแยกเนื้อเรื่องแยกบทมันแล้วให้เรียน ตามฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพให้ถูกต้องพอเรียงเสร็จแล้วจะให้แต่ละกลุ่มลุกขึ้นมาต่อแถว โดยในแต่ละกลุ่มจะต้อง แบ่งกันถือคนละชิ้นเพื่อที่จะเดินออกมาทีละคนเอามาใส่ ห้ามบอกกันบอกมาในกลุ่มให้เรียบร้อยแต่เวลาเดินเข้าแถวออกมาแล้วเอามาใส่ทีละคนทีละคนทีละคนตอนสุดท้ายเราจะมาดูว่าถูกหรือผิดให้เวลาปรึกษากันแล้วบอกกัน5 นาที นะครับเริ่ม
ที่จริงคำสร้อย มันไม่ได้อยู่ติดกัน
แต่ละกลุ่มส่งตัวแทนออกมาทีละคนทีละคนนะครับมาเรียงโคลงสี่สุภาพว่าฉันทลักษณ์จะถูกต้องหรือเปล่า กลุ่มที่หนึ่งเชิญครับ ดู นักเรียนควรเร่งรู้วิชา เพียรมันแลอุตสาหะไว้ มิคอยท่าเวลาบากบัน ฝึกเอ่ยมิคอยท่าเวลาบากบันฝึกเอ่ยประพฤติเช่นนี้ได้เก่งกล้าภาคภูมิถูกต้อง ได้ไปแล้ว1 คะแนน เย้ ต่อไปกลุ่มที่2เตรียมถูกก็เถื่อ
ให้ชื่อเลย
นิพนธ์กลกล่าวไว้เป็นฉบับ พึงเพ่งตามบังคับถี่ถ้วน เอกโทท่านลำดับโดยที่สถิตนา
เฮ้ยถูกอันนี้ถูกแน่นอนถูก ถูกแล้วเนี่ย
ทุกทั่วลักษณะล้วน
ถูกเห็นไหม ดูด้านหลังเนี่ย
เล่นี้คือโคลง
เห็นไหมผมก็เรียนสระ
ถูกต้องไหมครับ
ถูกแล้ว
ถูกครับถูก ตรงนี้ ต่อไปกลุ่มที่3สุดท้ายแล้ว
แต่ว่าแค่
มาดูซิ จะถูกจะได้คะแนนเหมือน2กลุ่มที่ผ่านมาไหม
กูเหมือนกัน
เริ่มครับ
ไม่ไหม
ได้กู
โคลงสี่ส่วนแรกนั้น โคลงสี่ส่วนแรกนั้น5คำ
เออ
ไม่ผิดหรอกถ้าผิดครูก็บอกแล้วแหละ
เราบอกพี่นะปุ๊บกุลา
สันคัดจัดถ้อยนำ
พี่บอลไม่ถูกอ่ะ
มีเล่นมุกด้วยนะ สันคัดจัดถ้อยนำแม่นไว้
เดินลีลาแนวกลมลีลาครับ
นางแบบเนาะเราก็ต้องเดิน เดินแบบก่อนที่จะเอา
เราพี่ไป
อย่าพลาดเร่งจดจำเสนอกระจ่าง
ถูกแล้ว
ตีรูปหน้า
แค่ตีรูปหน้าเลย
ทุกบาทความ
รีบไปไหนรีบ
ทุกบาท
ระหว่าง
ทุกบาทความฟัง ทุกบาทความชัดใสซาบซึ้งเป้าประสงค์ถูกหรือไม่ ถูกปรบมือ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สำหรับชั่วโมงต่อไปก็จะขึ้นเรื่องใหม่เรื่องนี้จบแล้วไม่มีงานไม่มีการบ้าน
เย้
หัวหน้าบอกครับ เชิญเก็บตะกร้ามาให้หน่อย